สวัสดีค่ะพี่น้องขาพูดถึงอยากกินอะไรนะก็ได้ดั่งใจเนาะยายจ๋าคิดคุมให้ผัวจอดไฮเวย์เพื่อนยายจ๋าโทรมาว่าข้างบ้านเยอะมากนางยังไม่เคยกินดูดูดู คนไทยโหนผัก <laughs> ว้ายดูเครือข้างบนแล้วเราจะเอาได้เลยนะเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราต้องโน้มตัวเองต้องเป็นคนเก็บ
ใช่ไหมปุ
ตัวเองข้าง้ล่างก็เยอะ
ยพี่น้องขายอดหยดบวบเลย
ดูต้นมันดิ
มันเป็นเครือใช่ไหมตัวเอง
ต้นมันเท่าแขนเลยตัวเอง
เครือนี่เครือของมันนะคะ เครือเหมือนเครือตำลึงเลย นู่นดูเครือใหญ่ความใหญ่ของมัน โอ้แล้วเราสิเอาถึงนะเรามาดูกันนะคะพี่น้องค่ะ
ไปเอาตรงริมถนนให้หมดก่อนดีกว่า
ใช่เก็บเอาที่ง่ายๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรามาช่วยกันโน้ม
โอ้เดี๋ยวเรามาช่วยกันโน้มมาสัน <laughs> อากาศสดชื่นวันนี้อาบน้ำแต่เช้านะคะ ตื่นมาตั้งใจมาเดินเก็บผักอยู่ใกล้บ้านเพื่อนด้วยเนาะ นู่นดูความเป็น นะจะเอาไปลวกช่วงนี้กินน้ำพริกเยอะน้ำหนักตุ้ยแม่บอกว่ายูกินอะไรก็น่าอร่อยวะสั้น <laughs> เป๋ยเบิ่งยอดเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้โหงาม อย่างใหญ่เลย สะอ่อนบอจะว่าสะอ่อนบอ ว้ายอะแค่นี้ก่อนเด้อเก็บสะก่อนเด้อพี่น้องขานี่มีฮอตยอดทบนะคะเดี๋ยววันนี้ได้อะไรเมื่อวานเก็บดอกแคมายังไม่ทันได้กินเลยนะมาหาผักใหม่แล้วโอ้ย ตรงนี้นางยังไม่ทันได้เก็บดีเทเนี่ย นี่ยอดโฮปนะคือหนึ่งเล็กแต่อ่อนๆนะคะยอดโฮปเขาจะมีสองสีนะตัวเอง อันนี้สีเขียวอ่อน นะมันจะมีออกสีน้ำตาลด้วยสีออกแบบว่าอะไรนะ
น้ำตาลเขาจะสมบูรณ์
อย่ามันคือยอดใหญ่ใช่ไหมอวบใช่ไหม
ใช่อวบๆเท่านิ้วก้อย
พี่น้องเบิงเฮีย
เยอะแยะเลย
อันนี้นางยังไม่ได้แย่ใช่ไหม
เราไม่เอาเราไม่เก็บเราจะ เราเห็นมันทุกปีแหละ
นี่เดี๋ยวเราจะไปแกงลองไปแกงอ่อมน้ำปลาร้า เหมือนแกงผักหวานนะตัว เนี่ย หลายคนบางคนเรียกว่าตำลึงนะคะตัวเองเจอตำลึงไหม ใบใหญ่ตำลึงเลยนะ
แต่เราไม่กินตัวเองเรามันเป็นพิษ
โอ้ยลวกแล้วก็แล้ว <laughs> ลวกแล้วก็แล้ว
เราป่วยทุกปีสมัยก่อนน่ะ
หาเจอไหมล่ะ
เยอะแยะ
ตรงไหนเรายังไม่เจอเราชอบกินอยู่แต่ว่าไปฮอลแลนด์นั่นได้กินฮอลแลนด์อะไปอะไรนะ โอ้มาค่ะพี่น้องขาลุยต่อค่ะนี่ นะยอดสามงามยายจ๋าเรียกแต่ว่าใครรู้ชื่อบอกยายจ๋าด้วยเนาะ ปีนี้จะกินเป็นปีแรกเห็นพี่น้อง กินกันมานานยายจ๋าไม่เจอสักทีนะคะ มามามาเก็บจ้า อ่อนๆอวบๆใหญ่ๆเลยพี่น้องขา เนาะ โอ้ยนึกถึงมันเหมือนใบผักหวานไหมตัว เนาะ เดี๋ยวจะจับไปแกงเหมือนแกงใส่ผักหวานเนี่ย หาปลาย่างก่อนย่างปลาใส่ เดี๋ยวจะทดลองเนาะสูตรกินเองนะคะ <laughs> มาเก็บก่อนเด้อเอานะคะยอดใหญ่ไม่เอาไม่ได้พี่น้องขา เบิงเด้อนี่เนี่ย เหมือนยอดผักบ้านเฮาเก็บใส่แกงหน่อไม้บจวา <laughs> โอ้ยจะไม่เอาได้ยังไงดูยอดนางสิอันนี้โฮปนะฮะ <laughs> บืนสุดๆนี่แหละ ชีวิตมาดามคงถูกประนามหากบ่ได้ดี <laughs> เพื่อน <laughs> ดิ้นล้นหลายปีกะจังได้เจอผักอันนี้แม่ <laughs> ไปพี่น้องขาอย่าสู่ซีเรียสนี่แหละคือความสุขเลยรู้ไหมว่าตื่นเต้นขนาดไหนขับรถไฮเวย์ถามผัวผัวไม่ยอมลงเก็บพาเก็บเพราะกลัวตำรวจจับเพื่อนโทรเหมือนกับคิดเลยนะไอ้จ๋า ผักอันเนี้ยว่า ผักอะไร ไอ้สามง่ามอ่ะโอ้โหบังคับผัววันนี้เลยว่างั้นอยากกิน <laughs> นะโทรหามาอย่างไวเลยนะตื่นอาบน้ำอาบท่าทำตัวกระปี้กระเป๋าขนาดเมื่อวานโดนหมอ ดิบกดก้นเนาะไข้แตกนะคะเมื่อคืนไข้แตกตื่นเช้ามาอาบน้ำสดชื่น มาต่อค่ะพี่น้องขาโอ้ยเบิงปลาหน่อไม้อ๋อ แต่อย่างนี้เข้าไม่ได้นะคะ สวนเขา
ไม่นะ มันเป็นที่ที่เขามาเช่าทำออฟฟิศแต่เราก็มาเก็บข้างนอกเนี่ย มันจะขึ้นตามข้างถนนเยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็โป่งออกมาใช่ไหม หน่อไม้พันธุ์นี้มันเป็นหน่อไม้ที่ว่าอะไรนะ
ไม่ขมด้วย
หน่อไก่ก็ไก่กอ อุ้ยยอดผักคบตัวเองโหแต่หันล้วนๆเลย นางเลาะทุกเช้านางชวนยายจ๋ามาตั้งแต่6 โมงเช้านู่นน่ะยายจ๋าบอกว่าโอ้ยตอนเช้าต้องเคลียร์เด็กก่อนนะ <laughs> หลัง8 โมงเด็กออกก่อนถึงจะมาได้นะนางเดินออกกำลังกายทุกวันเพื่อนยายจ๋านะคะ เนาะก็ได้สดชื่นพูดถึงตอนเช้าเนาะ ยอดโฮปยอดโฮป อันนี้ก็พูดถึงเป็นโรคปวดหลังเหมือนกันนะคะผ่าเหมือนกัน กระดูกหลังแต่นางเป็นข้างซ้ายยายจ๋าเป็นข้างขวาค้ำกันคนละข้างพอดีพี่น้องจ๋า ป่ะ <laughs> สดชื่นนะคะอันนี้ในหมู่บ้านไม่ไกลเนาะ หมู่บ้านนางก็ไม่ไกลจากบ้านยายจ๋าเหมือนกัน โอ้ยแต่อย่านะอย่าให้ได้เข้าไปในป่านะเพราะว่ายุงเยอะมากยุงตัวใหญ่ อันนี้เดินเก็บริมข้างทางเลยแต่ว่าตอมันก็สูงเนาะ อุ้ยดอกไม้ อ่ะ เก็บธรรมชาติความสดชื่นไปด้วย นะคะพี่น้องขาสั่นหน่อยก็ขออภัย ไม้กันสั่นพังแล้ว <laughs> หอม หอมมากเลยดอกสีม่วงเนี่ยกินได้ไหมเธอ <laughs> อันนี้กินไม่ได้นางลุยเข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ยไปตามตามตามเดินกับผัวขัดอารมณ์เดินกับเพื่อนดีกว่านางบอกว่ามาเดินกับผัวได้พะนะโอ้ยสาวโฮด <laughs> ยิ่งว่าเขาปวงอยู่
ก็เห็นเอานางเข้ากล้องทุกทีอ่ะ
<laughs> เออนางเข้าอยู่แต่ว่าเป็นตากล้องไม่ได้ชอบเป็นนางเอกตลอดเลยนะ <laughs> ใช้ถ่ายก็เอ้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่นางเข้ากล้อง โอ้ยสดชื่นนะคะพี่น้องขา
ว่าทำไมพี่จิน นั่นนู่นนี่ดีจ้ะเอ้า ก็ตอนเด็กๆอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะแทนที่จะเล่นเหมือนคนอื่นเขาเราเข้าแต่ป่า
ใช่ สีหวดไข่เน่า หมากเล็บแมว
แล้วก็อัลมอนด์เมืองไทยเขาเรียกอะไรนะ
อัลมอนด์เมืองไทยเดี๋ยว หมากอีโบ
บักบก
บักบก <laughs> หมากอีบก อัลมอนด์เมืองไทยนะภาษาที่นี่อัลมอนด์นะบ้านเฮาเอิ้นอีบกบักบก นะมี
ก็ให้มันดูมีราคาขึ้นมาหน่อยก็
พอชื่ออัลมอนด์ปั๊บโอ้โหขึ้นห้างเลยใช่ไหม บ้านเฮาฟังบ่ได้เด้อซื้อว่าบกนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อฝรั่งไปแล้วนะเธอ <laughs> เขาไม่เรียกลูกอีบกแล้วมักบกแล้วนะ แล้วสมัยก่อนนะบ้านเราเขาค้อไอ้ทาง เขาอะแล้วใต้ต้นบักบกอะหมูมันชอบมากิน พ่อก็จะได้หมู <laughs> นะ
เราก็พาน้องเข้าป่าไปตามหาคิดว่าหลงป่า
เออ
ตลกตัวเอง
ใช่คิดถึงวัยเด็กนะ
เราอยากกลับไปอยู่เหมือนเมื่อก่อนเนี้ย
เออจริงเราก็เป็นอย่างนั้น
เราโหยหามากเลย
อือฮะ อยู่ในเมืองกรุงเราเคยสมัยเด็กดิ้นรนอยาก
คือเราใช้ชีวิตมาเร็วเกินเนาะเราเริ่มต้นชีวิตเร็วเกินไปไง
เออใช่ใช่นะ เนาะจริงๆเหมือนเราไปเดินวันนั้นเรายังมีความรู้สึกเลย อยู่เมืองนอกสมัยเด็กเราก็ดิ้นรนอยากที่จะนอกใช่ไหม แก่อันนี้รู้ว่าเฮ้ยเธอเราแก่แล้วเหรอ <laughs> ปีเดียวกันนั่นน่ะนี่เธอคิดเหมือนกันเนี่ยเราแก่แล้วเหรอคนแก่อยากหวนกลับที่เดิมอ่ะ
มาผสมน้ำดื่มอ่ะเขาก็เอาใส่ขวด
<laughs> ใช่ อันนี้เป็นหญ้าตั๊กแตนน้อยดอกสีเหลืองอันนี้ก็กินได้นะคะ
อ่า ใช่ใช่
เนี่ยเพิ่งเห็นเพราะว่าพยายามดูเหมือนกันแต่ว่าเราไม่เห็นเยอะ
น่ะมีนะในนั้นน่ะเต็มเลย
เนี่ย เป็นดงเหมือนคนอื่นเขานะคะนี่ยายจ๋ามาเห็นแล้วนี่กินได้เหมือนกันแต่ดอกเขาจะสีเหลืองนะยายจ๋ากินของใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บเม็ดมัน
แถวนี้มีผึ้งขาลายใช่ไหม
อ่าใช่เราเก็บ
โอ้ยนี่แต่ว่า
แล้วก็เห็ดหูหนูป่านี้ก็เยอะ
ลมลื่นนะคะ ลมลื่นเห็ดหูหนูใช่ไหมตัวเองนัดด้วยถึงหน้ามาเก็บหูหนูเราจะได้มาถ่ายวิดีโอ
เนี่ยเรามาเก็บฟางตรงนี้กลับบ้านบ่อยมากเอาไปปลูก
อ่ะ ที่ตัวเองถ่ายวันนั้นที่เห็ดฟางตรงนี้ตัวเองเก็บตรงนี้เหรอ
ไม่
ที่ไหน
ไอ้นั่น cotton bud
ออกบ้านเราเลย
เดี๋ยวเราคิดอยู่ว่า
บ้านฉันแต่ฉันไม่รู้
เราจะพาตัวเองเดินลัดทางนู้นดีกว่า
เห็ดไข่มุก
ตรงนู้นมันจะอยู่ริมนู้น
นี่ต้องบอกถามผู้เชี่ยวชาญนะเลาะป่าคนเดียวนะ
ไม่อะไร เห็ดเสียนพระน่ะ
เห็ดเสียนพระ
เนี่ยแถวเนี้ยขึ้นเป็นดงเลยเราไม่เคยเก็บนะเพราะมันสวย
ยังไม่เคยเห็นเห็ดเสียนพระกินได้เหรอ
มันจะใหญ่หน่อยแล้วมันจะมีจุกตรงกลางสูงๆเขาเรียกเห็ดนมสาวด้วยเห็ด เสียนพระน่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องมาตามกันนะคะ
แล้วก็เห็ดม่วงขาม่วง
เห็ดขาม่วง
แถวนี้คือเจอทุกปี
แล้วเธอก็เข้ามาคนเดียวเนี่ยนะ
รับเดินคนเดียว
เก่งมาก
บางทีเดินวันละ2 รอบ3 รอบมาเอาฟางไง แถวนี้เห็ดผึ้งขาลายเห็ด
เดี๋ยวจะชวนพี่ปอม
คือ มันจะชอบขึ้นอยู่ในป่าหนามตัวเองต้องหานะเห็ดผึ้งขาลายอ่ะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่ริมนี้แหละเห็ดผึ้ง
อั นนี้มา survey สวนป่านะคะ กับ นางเลาะทุกป่ายันไปป่าข้างบ้านค่อยๆยังไม่กล้าไปเลาะผู้เดียวนะ
โอ้ไอแถวนั้นน่ะทะลุหมดแล้ว
ทะลุหมดแล้ว ตัวเองที่นี่เบลเยียมเรามีเห็ดเหลืองไหม
เห็ดมันปูเหรอ
อือฮะ
เยอะแยะ
เอ้า
ฝรั่งเศสกำลังออกตอนเนี้ยแต่เบลเยียมยังไม่มา
นะ ใช่ไหม
ใช่
ตัวเองสะกิดเรานะแล้วเรา เดี๋ยวมาด้วย
เห็ดมันปูตรง Sport House เราก็เคยเก็บ
เดินไปคุยไปพูดเรื่องเห็ดเรื่องผักป่าไปโอ้ยฟินเวอร์
เดี๋ยวเขาก็มาตักหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะถึงเวลาตักของเขาแล้ว
นะฮะ
ซึ่งมันอยู่มีบึงอยู่ในนู้น
ป่าชมนกนางว่า นะ พี่น้องขา
แล้วตัวเองจะต้องมาให้ได้ตรงนี้คือ
เห็ดอะไรเดี๋ยวมาคุยใกล้ๆเห็ดอะไรนะ
<laughs> คืออยากกินก็มาเก็บเอาเลยถ้ามันถึงหน้านะก็คือไม่ต้องแย่งใครด้วยนะ
อือฮะ
ขอนสนน้ำผึ้งกับขอนสนธรรมดา
เออน่ามีขอนสนน้ำผึ้งด้วย
โอ้ยถามพี่ลำดวนสิจริงเคยพาแกเดินมาชม
อุ้ ย โอ้โหนะเห็นแต่ในเพื่อนเขาตกกันบอกแถวนี้มีเห็ดขอนน้ำผึ้งด้วยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกัน
ตัวเองดูขอนนู้นนะ จำขอนนี้ไว้นะ
นะ
เดี๋ยวพอถึงเวลาเราจะบอกให้ตัวเองมาถ่าย
เนี่ย เดี๋ยวเราก็มากับเธอนั่นแหละอย่าจะชวนผัวเลยขี้เกียจฟินแล้วยุงไต่หน่อยนะฝรั่งโวยวายอยู่ <laughs> วันนั้นนะ
หัวเราก็เป็น
<laughs> โอ้ยผู้ดีตางาม
ตัวเองตอแถวเนี้ยคือมันขึ้นทุกตอนะ
ตอนนี้เป็นอันนี้นี่เป็นตอ
เมื่อก่อนมันไม่ได้เดินง่ายอย่างนี้
ใช่ไหมอันนี้เหมือนจักรยานเขาก็มาถีบลุยป่าเนาะ
เพราะว่าเวลาฝนตกตรงนู้นมันจะเปียกหน่อย
ทางนู้นเป็นน้ำ
เนี่ยทั้งนั้นเลย
อันนี้ล่องอันนี้ที่ของเห็ดขอนผึ้งเห็ด ขอนสนแท้ๆเราก็ยังไม่เจอเลย
เราเปียบเลยอุ้ยตัวเอง ยอดด้วยตรงนั้นน่ะ
เดินชมธรรมชาตินะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะเราจะไปเรื่อยๆยังมีอีกมุมหนึ่งที่ได้เจอนะคะยอดทบ
ยอดโฮปตรงนี้เยอะมันจะขึ้นอยู่บนต้นไม้
เนาะ อันนี้ออกมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เนาะนางผู้เชี่ยวชาญเลาะป่าแต่ต้องระวังเพราะมีอะไรนะป่าไม้เหรอ <laughs> ป่าไม้คอยสำรวจเช่นกันนะคะ <laughs> ดูฟากทางด้านนู้นก็ร่มรื่นมาก
บางทีมันมากับสเต็ปอะ
เออใช่ใช่
เราเดินตรงนี้ไม่ได้นะมันไม่ได้มาว่าเราจะเก็บอะไรมันนะมันเห็นว่าเราเดินอยู่บนทางที่มันไม่ควรจะ
ห่วงอันตรายหรือเปล่า
ไม่เขากลัวเราไปเหยียบพืชอะไรนั่นนู่นนี่ของเขา
กลัวทำลายธรรมชาติ
เออฉันก็เลย ฝรั่งเขาก็บอกเธอก็บอกเขาสิแล้วเธอขับอีไบค์มาในนี้ได้ด้วยเหรอ
<laughs> เออ
ฉันก็เคยโดนฝรั่งเขาว่าอย่างนี้อุ้ยตัวเองดูยอดนั้นดิ
อ่าฮะ
ข้างในดิ
ยอดโฮปยอดโฮป เอายอดนี้หน่อยดิเนี่ยตัวสองยอดเลยรวบเลย
เอาเหรอ
นะ <laughs> คลิปนี้เติมความสุขธรรมชาตินะคะจากวิวสวยๆเนาะมวยสั่งซีสีอดได้จังไดนี่หวานจ้วยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพื่อนยายจ๋าจะพาไปลุยไหนนะคะ <laughs> สองสาวเดินคุยกันชีวิตเปลี่ยนไปจากการเริ่มต้นเนาะ
เฮ้ยตัวเองเราอยากได้ยอดนั้นมากเลยตัวเองเห็นไหม
ตัวเองดอกอันนี้เคยกินยัง
ไหนคะ
เนี่ย
ดอก
ซุปไข่อร่อยนะ
ฮอลแลนเดอร์
ใช่อันนี้
เอาไปทำทีเอาไปทำน้ำผึ้ง
อย่า น้ำผึ้งมะนาว
เออเราขอเอาได้ไหมว่ายอดนั้นอะตัวเอง
ไหนอ่ะ มันสูงมากอะเธอ
ไม่เห็นมันเหรอว่าอยากได้
เออไม่เห็น นะฮะ นี่ยอดนู้นหันไปเอายอดนู้นด้วยแล้วเธอนู่นน่ะโอ้โห
เราขอดึงไว้นี่ก่อน
เออเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเครือใหญ่ <laughs> สูงขนาดไหน
แต่บางทียอดมันก็หักนะดู
อ่าฮะก็ไม่รอดนะคะ ชีวิตเนาะยายจ๋ามาอยู่นี่22 ปีตัวเองมาอยู่ที่นี่กี่ปีละ
เราน่าจะนานกว่าตัวเอง
นานกว่าดีเธอมาตั้งแต่อายุ24
ไม่ถึง <laughs> เรามาตั้งแต่21
ไม่ถึงอายุเท่าไหร่
22อ่ะ
21 22เรามา26
เรา
ห่างกันอีก4 ปี4
ตัวเองยอดมันไม่ลงมายอดมันขาดไปนี่
นู่นไงนั่นไงเออนะฮะ
ไหน เอายอดไหน
นั่นน่ะโผโคโลน่ะอย่างงามเลยนะฮะ นี่อดไม่ได้อดไม่ได้นะฮะ นี่ดูอันนั้นทีพวนกันเป็นกำเลย เก็บไปเล็กๆน้อยๆได้เยอะแล้วนะนี่รวบเลยนะคะ3 ยอดทีเดียว พี่น้องขา ยอดโฮป เซอร์เวย์เขาบอกว่า เจ้าของป่านะคะ <laughs>
โอ้เห็นแล้วแต่มันเล็กน่ะ
เออ
อยากได้